คือทุกคนเข้าใจว่าเราเราเราเสียตังค์อะในราคาแบบสามพันอะคือคนเรามันก็ต้องร้อนใจแล้วเอ้ยมันต้องได้อะไรมันต้องได้อะไรสักอย่างเราเสียตังค์ซื้อห้อง วี วี ไอ พี อะ แต่เราได้ไปนั่งกับ คนที่เป็นห้องรวม มันก็รู้สึก แปลกๆไหมเออผมก็พยายามทักแล้วคือผม ไม่อยากทักแบบซ้ำๆอ่ะแบบเอ้ย เป็นเกรียนคีย์บอร์ดทุกคนเข้าใจไหมคือแบบเราโตๆกันแล้วอ่ะผมก็พยายามว่าเอ้ยทักไปทุกวันทุกเช้าเย็นแบบเอ้ยพี่กายตอบหน่อยตอบหน่อยใน Facebook แบบเอ้ยตอบมาตอบหน่อยเป็นเมลเป็นแบบข้อความขยะไปสะสมไปเรื่อยๆผมก็เลยแบบ เอ้ย ปล่อยจอยไปเลยแล้วกัน อืมเราไม่ได้ตอบแทนอะไรเลยจากที่เราเสียตังค์ตั้ง สามพัน ไปก็ยังไงคลิปนี้ก็ ผมไม่ขออะไรมากผมขอฝากแชร์คลิปนี้ให้ไปถึงพี่กายก็ไม่รู้จะติดต่อทางไหนนะคือคนเราแบบจนปัญญาแบบ เราจนปัญญาแล้วอะว่าเราจะ ติดต่อยังไงอะก็เป็นเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อจะฝากถึงพี่พี่กายนั่นแหละเออ